ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็คือสุดท้ายแล้วคนที่เราไปพูดเนี่ยเราก็หวังให้น้องๆได้แต่สิ่งดีๆจาก speech ของเราอะไรเงี้ยค่ะยังคงเหลืออีกประมาณครึ่งทางนะคะกับกับตำแหน่ง Miss World ก็ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็สนับสนุนกันตลอดไป แล้วก็รวมถึง journey หลังจากการเป็น Miss World ด้วยค่ะว่าจะมีอะไรรออยู่
กล่าวใน ยู เอ็น หลายคนก็ชื่นชม โอ้ speech ความรู้สึกหนูตอนนั้นที่พูดเรื่องราวนั้นเพราะว่าอะไร
อืม ความจริงตื่นเต้นนะ เพราะว่าเอ่อทั้งสองรอบที่โอปอลไปพูดอะค่ะหลักๆที่มันจะมีการ speech หลาย ๆ หัวข้อเนอะขึ้นอยู่กับว่าเอ่อท่านทูตท่านไหน เอกอัครราชทูตท่านไหน หรือว่าเอ่อคนที่กล่าวท่านไหนเนี่ยจะได้รับมอบหมายให้พูดในเรื่องของอะไร ส่วนโอปอลเนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของเยาวชน เพราะว่าเราเป็นตัวแทนของเด็กแล้วก็เด็ก ๆ ติดตามเราเยอะ เขาก็บอกว่าโอปอลต้องพูดเพื่อที่จะ inspire น้องๆนะ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะแล้วก็ ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็คือสุดท้ายแล้วคนที่เราไปพูดเนี่ยเราก็หวังให้น้องๆได้แต่สิ่งดีๆจาก speech ของเราอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า ทุกวันนี้น้องๆทุกคนอ่ะได้รับ ได้รับการพูดอยู่แล้วว่า you จะต้องเป็นผู้นำ you จะต้องทำอย่างนู้น you ต้องทำอย่างนี้ แต่เราอะอยากให้พูดกับน้องๆ แล้วก็ทุกคนในมุมที่ว่าต่อให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันอาจจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้ แต่ว่าอยากให้ทุกคนทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราก็จะต้อง put humanity up first ตลอด สุดท้ายอย่างที่ปอบอกว่าไม่ว่า you จะมี culture background จากไหน ผู้นำ you เป็นใคร you เกิดที่ไหน you โตที่ไหน แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทุกคนแชร์ร่วมกันก็คือความเป็นมนุษย์ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเอามนุษย์ด้วยกันเนี่ยขึ้นมาเป็นที่ตั้ง แล้วก็สุดท้ายแล้วคือ ต่อให้คนจะบอกว่า สันติภาพมันได้แค่พูดสันติภาพแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือทางออกมันก็คงจะยังต้องเป็นสันติภาพอยู่ดี ไม่ว่าจะเดินไปตรงนั้นด้วยวิธีใดก็ตามค่ะ
เราเราเตรียมทำการบ้านกับ speech นานไหมคะเพราะพอพูดออกมาแล้วมันก็ทัชใจคนมาก
ก็ก็นานค่ะ เพราะว่าความจริงเราก็รู้ว่ามันก็คงมีกระแสทั้งในด้านบวกทั้งในด้านลบเนาะมันก็คงมีทั้งคนที่เอ่อชอบแล้วก็ไม่ชอบ เพราะว่าทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกัน ทุกคนมีแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ต่างกันอยู่แล้วในในชีวิตแม้กระทั่งเรื่องชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองในจุดที่เรายืนให้ได้มากที่สุดที่เราจะต้อง ชักนำเยาวชน เป็นตัวอย่างให้เยาวชน แล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่ หลาย ๆ คนมองว่าเรียนสายการทูตอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็แล้วก็หาจุดตรงกลางที่จะดีสำหรับทุกฝ่าย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ปอบอกว่า ไม่ว่าจะเป็น you เลือกซ้ายขวาหรือว่า you อยู่ฝ่ายไหนก็ตามเนี่ย you เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่จำกัดหัวข้อมา ถ้านะนะเลือกได้เออเราเลือกได้เราอยากพูดเรื่องอะไร
อยากสื่อสารอะไร
อาคือถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องที่เราพูดมาตลอดอยู่แล้ว ก็คงจะเป็นในเรื่องของผู้หญิงเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะต้องเลือกมันก็เลือกชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะสุดท้ายแล้วคือเราก็ต้องเลือกเอ่อคงจะเป็นความอยู่รอดของ humanity in in every way อะเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเอ่อเรื่อง healthcare หรือว่าเรื่อง education หรือเรื่องความเท่าเทียมที่มันกระทบกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ หรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วคือเราต้องเราต้องมองก่อนว่า vision ของเราจุดมุ่งหมายของเรามันคืออะไร ถ้าเกิดว่ามันคือ human being แล้วเราเห็นทุกคนเป็นแบบ human being เหมือนกันอะไม่ว่า you จะมองใน aspect ไหนอะ you จะรู้ว่าทางปลายทางของ you คืออะไร
หรือว่าก็หลายคนชื่นชมเนาะ แฟนๆชื่นชมติดตามมาตลอดตั้งแต่หนูได้มงจนถึงแบบ position อย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าสมมงมาก
ใช่อ่ะฝากขอบคุณแฟนๆก็ได้เออไม่ค่อยได้พูด
<chuckles> ได้ค่ะ ก็ใช่ไม่ค่อยได้มาพูดคุยกับทุกคนแต่ว่าขอบคุณนะคะแล้วก็ได้เห็นข้อความตลอดพี่ๆส่งให้ดูตลอดที่ที่แฟนๆหลายๆคนชื่นชมแล้วก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้จนถึงทุกวันนี้เนาะแม้กระทั่งประกวดจบไปแล้วทุกคนก็ยังคอยสนับสนุนแล้วก็คอยฟังในสิ่งที่โอปอลพูดแล้วก็ดูในสิ่งที่โอปอลทำก็ดีใจแล้วก็หวังว่าในอนาคตยังยังคงเหลืออีกประมาณครึ่งทางนะคะกับกับตำแหน่ง Miss World ก็ขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็สนับสนุนกันตลอดไป แล้วก็รวมถึง journey หลังจากการเป็น Miss World ด้วยค่ะ ว่าจะมีอะไรรออยู่